Kick.
น้อยพิเศษนะครับผม จะได้คิดไว้แล้วนะครับผม มี ห้าสี่ สี่ห้า แปดสี่ สี่แปด ส่วนน้อยปกตินะครับ ก็จะมี เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด สี่ห้า ห้าสี่ ส่วนน้อย วี ไอ พี นะครับ จะมี หกสอง สองหก ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับผมของวิของพิเศษนะครับ ก็จะมี เด่นห้า วิ่งสี่ เลขเด้ง เลขเด่นเลขวิ่งนะครับของปกตินะครับผม เด่นเจ็ดวิ่งห้า ส่วน วี ไอ พี นะครับผมเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นสองวิ่งสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมที่ผมอัน เน้นนะครับ เน้นตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละน้อยนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวาน วันที่หนึ่งนะครับออกหาหาตรงๆเลยนะครับ ออกหาหา วี ไอ พี นะครับแต่ว่าไปออกพิเศษนะครับห้าห้า ออกซับนะครับผมให้ห้าห้าของ วี ไอ พี นะครับไปออกพิเศษนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับผม ส่วนแปดห้า ห้าแปด แปดสองสองแปดนะครับไปออกเลขหวยไทยนะครับ ไปออกหวยรัฐบาลไทยนะครับ เสียดายนะครับ ให้แนวทางหวยฮานอยนะครับ ไปออกหวยไทยทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนที่เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ